ร้องเพลงอะไรลูก เห็นร้องมาตั้งนานแล้วอะ
ฉันไม่ได้โง่นะ
ฮะ
ฉันได้ยินทุกอย่าง
ตักแกตักแกอะไรลูก
รู้จักไว้ใจมาได้ยังไง ฉันไม่ได้บอกว่าเราถูกไป
อะไรเนี่ย ร้องเพลงอะไรอะ หนูร้องเพลงอะไรลูก อุ๊บปากก็เบอร์อุ๊บ
หยุดนะ ไม่งั้นฉันจะยิงแกให้ตายเลย
เฮ้ย
พี่พาหมอเรื่องมันไปกันใหญ่แล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยอะไรลูก เฮ้ยอะไร นั่นอะไร ขนไปไหนอะ ขนไปไหนอะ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 หมุนตัวเองยัง หมุนรอบตัวเองยังลูก <laughs> จะหมุนไปไหน เออ
พี่จะทำอะไรอ่ะ
ฮะ อะ ไปไหน หนูไปไหน